ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นิเคอิบ่าย เจให้เด่นที่ ห้า และ หก ฟันที่ หก ค่ะ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง หกสี่ หกเจ็ด หกสอง แนวทางหุ้นจีนบ่ายเด่นที่ สอง และ สาม ฟันที่ สาม ค่ะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งบ่ายเด่นที่ ห้า และ หก ฟันที่ ห้า ค่ะ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด หกสี่ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ